เขาจะถามจี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ค่ะ ว่าทำไมถึงมาเรียนเศรษฐศาสตร์ล่ะเรารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ ใครเป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์ของโลกและมากไปกว่านั้นนะคะ อาจจะมีการถามเจาะเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราด้วย ว่าจะกระทบยังไงกับรอบโลก เศรษฐกิจรอบโลกอะไรที่กระทบกับประเทศไทย เพราะอยากให้เรารู้ๆกันว่าเศรษฐศาสตร์ก็คือเศรษฐกิจใช่ไหมคะ การที่ประเทศเนี่ยเราจะเจริญไปได้ หรือการที่ธุรกิจของเราเนี่ยจะบูมได้เนี่ยมันต้องอยู่ที่โครงสร้างเศรษฐศาสตร์ของประเทศของเรานะคะ ดังนั้นเขาถามหนูว่าเศรษฐศาสตร์สำคัญยังไง หนูเคยใช้ skill เนี่ยในด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยในการ manage อะไรในชีวิตของหนูบ้าง หนูต้องยกตัวอย่างให้ได้ ตอบคำถามให้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าอย่าชะล่าใจนะคะว่าคะแนนตัวเองดีแล้วเนี่ยแล้วจะไม่ตกสัมภาษณ์เพราะมีน้องนะคะ เคยตกสัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่าเข้าไปแล้วตอบคำถามไม่ได้ค่ะ น้องๆนะคะ อย่าลืมนะคะ คะแนนในอย่างเดียวแล้วเนี่ยไม่ได้นะคะ สัมภาษณ์ต้องเป๊ะด้วยค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่เครียดหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องตอบคำถามยังไง ให้ตรงใจกรรมการสอบสัมภาษณ์สำหรับ BETU นะคะ ก็สามารถติดต่อครูแซมเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะครูสามารถให้คำแนะนำปรึกษาได้ค่ะ